รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Energy ไฟว์ ทุกวันอังคารแบบนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกากับดิฉันลูกน้ำปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริงเรื่องพลังงาน ก้าวทันนวัตกรรม และสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คแล้วก็เคลียร์กันนะคะ ถึงเรื่องของการ save บุคลากรทางการแพทย์ที่เปรียบเสมือนด่านหน้านะคะ ในการที่จะปกป้องพวกเราจากโควิด สิบเก้า นอกจากอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นที่วันนี้เราจะมาขอความรู้เพิ่มเติมจากทางองค์การเภสัชกรรมแล้ว สิ่งสำคัญนะคะ ที่จะเป็นเกราะป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ได้ ก็คือประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ปกปิดข้อมูลรวมถึงการดูแลตัวเองนะคะ เพื่อให้การรักษานั้นเป็นไปอย่างเพียงพอว่าแล้วเราไป Check and Clear กันเลยค่ะ ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้นะคะ เรายังอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้เราจะมาเช็คแล้วก็เคลียร์เรื่องความปลอดภัยของด่านหน้าอย่างบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่ต้องพบปะกับผู้คนมากมาย ท่ามกลางสถานการณ์ณตอนนี้ วันนี้นะคะ เราจะมาขอความรู้กันเพิ่มเติมจากท่านรองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม เภสัชกรหญิงสิริกุลเมธีวีรังสรรค์ค่ะสวัสดีท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้มาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วย save บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ณ ตอนนี้ถือว่าอุปกรณ์ต่างๆนั้นเพียงพอไหมคะ
ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเพียงพอนะคะ เพราะว่าเราอะเจอสถานการณ์ครั้งที่ปี
ค่ะ
เอ่อ ต้นปีที่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
เราก็มองไว้แล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดการระบาดเราต้องมีสต็อก
ค่ะ
เราก็เริ่ม เริ่มสะสมสต็อกเอาไว้
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็คาดการณ์ไว้แล้วก็ทางหน่วยของกระทรวงสาธารณสุขเขาจะคาดการณ์ไว้ว่าถ้าระบาดประมาณเท่านี้เราต้องมีของเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็ เอ่อ วางแผนแล้วรวมทั้งไปของงบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าสต็อกเนี่ยเราจะมีเป็นสองส่วน สต็อกที่เป็นเหมือนสต็อกเป็น safety stock อยู่ที่องค์การ
ค่ะ
กับสต็อกไปยังพื้นที่ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
อ่า สต็อกขององค์การที่กระจายไปพร่องเราก็จะซื้อมาเติมอะค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็มั่นใจได้ค่ะ แล้วเรารวมเรารู้ว่า เอ่อ เนื่องจากจุดเด่นของประเทศเราเนี่ยคือการสาธารณสุขที่เข้มแข็ง
ค่ะ
ไม่ว่าจะจัดอันดับด้วยใครเนี่ย
อืม ค่ะ
ในช่วงนี้ประเทศไทยเราที่เป็นประเทศเล็กๆนะคะประชากรเราก็ไม่ได้เยอะมากประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ล้านคน แต่เราก็สามารถ
ค่ะ
ต่อสู้กับมันมาได้นะคะด้วยที่อย่างที่บอกนะคะ
อืมค่ะ
ด้วยปัจจัยต่างๆที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีและไม่สามารถเลียนแบบได้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เรามั่นใจว่าครั้งนี้เราก็จะผ่านไปได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอความร่วมมือกับประชาชนอย่างที่
อืม ค่ะ
ที่บอกไปนะคะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะโหลดแอปหมอชนะอะไรพี่ยังโหลดเลยนะคะ เพื่อว่ากรณีที่มีความเสี่ยงหรืออะไรกันขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เขาจะได้ไปตามตัวได้ แล้วเราจะได้ว่าเออถ้าการไม่เยอะก็กักตัวทำอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อลดความเสี่ยงหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นว่าติดอันเนี้ยก็จะค่อยๆลดลงลดลงจน จะกลายเป็นศูนย์ในอนาคตนะคะค่ะ
ค่ะ ถึงเวลาที่จะช่วยกันจะได้พิชิตโควิด สิบเก้า ให้ได้เหมือนรอบที่ผ่านมานะคะ ซึ่งรอบที่ผ่านมาทางองค์การเภสัชกรรมก็มีการเตรียมการอย่างดีในเรื่องของความเพียงพออุปกรณ์ในการปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
อยากเรียนถามท่านรองว่าอุปกรณ์อะไรถือว่าสำคัญมากสุดๆ คือห้ามขาดเลยคะ
คือเวลาเราดูต่างๆเนี่ยเวลาเราคิดถ้าเราไปมุ่งเน้นว่า priority เหล่านี้เราก็อาจจะทำให้ขาดการมองไปไปทุกอย่างนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างมีความสำคัญ
ค่ะ อืม
ของมันหมดไม่ว่าจะยาหรืออุปกรณ์ป้องกันโรคแล้วรวมทั้งใช้กับบุคลากรในทางการแพทย์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับอวัยวะของคนนะคะ
อืม ค่ะ
ขาดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ สำคัญหมด
สำคัญหมดค่ะเราก็สำคัญหมดแล้วเราก็เห็นที่ว่าทุกอย่างต้องสำรองให้เพียงพอในจำนวนที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องมีอะไรเกรดอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ จะเห็นว่าความสำคัญของการมีอุปกรณ์ต่างๆในการเซฟบุคลากรทางการแพทย์อย่างเพียงพอนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าอุปกรณ์เหล่านี้ไม่เพียงพอสามารถส่งผลหรือว่าสร้างความเสียหายได้ขนาดไหนคะท่านรอง
คือทุกทุกคนต้องทำงานเป็นทีมนะคะ
ค่ะ
ทุกในกระบวนการที่ที่จะดูแลรักษาเยียวยามีมีทั้งกระบวนการเนี่ยแต่ละท่านก็จะใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ดังนั้นนะทุกอุปกรณ์มีความสำคัญหมด
อืม
เราก็จะดูว่าเอออันนี้จะต้องเป็นใครใช้
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างเวลาเราดูที่ต่างประเทศใช่ไหมคะเอ่อทำไมคนตายเราเวลาเราอ่านฟังข่าวดูเขาบอกว่าอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจของเขาไม่เพียงพอนั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีคนไข้อาการหนักเยอะ
อืม ค่ะ
อ่าดังนั้นเขาก็ต้องจำเป็นจะต้องเลือกว่าจะให้ใครเสียชีวิตไปแต่ของเราอะไม่ถึงขั้นนั้นเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้มีใครจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมากขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือแต่ละประเทศก็มีความสำคัญในเรื่องแต่ละต่างๆที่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 แตกต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นกับว่ามีการระบาดอยู่ในเฟสไหนยังไงเอ่ออะไรต่างๆเพื่อเราจะป้องกันนะคะไม่ได้ให้มันลุกลามอะไรไปมากขึ้นแล้วสามารถจำกัดได้เนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ
อืม ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคนเลยบนโลกใบนี้ แล้วก็ในประเทศไทยของเราก็คือที่เราสวมใส่กันอยู่หน้ากากอนามัยอันนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ต้องมีอย่างเพียงพอที่สำคัญก็คือต้องสวมใส่กันด้วยนะคะถ้าออกไปข้างนอกกันลักษณะนี้
ใช่ค่ะใช่
จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เกิดการระบาดรอบแรกก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆมากมายนะคะ ในส่วนขององค์การเภสัชกรรมรอบนี้นี่เราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
เอ่อ เราก็มีการมีจับมือร่วมกัน แต่ยังไม่ได้คาดหมายขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราหาชุด
ค่ะ
พี พี อี ยากมาก
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเกิดการระบาดเยอะแล้วชุดพวกนี้ก็ต้องใช้แล้วทิ้ง
ค่ะ
นะคะ ก็ปรากฏว่าก็มี เอ่อ สมาคมสิ่งทอประเทศไทยนะคะ เขาก็ทำชุด พี พี อี รุ่นเราสู้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งอันเนี้ยนะคะจะสามารถเนี่ยเขาทดลองมาแล้ว สามารถนำไปใช้ซักใหม่ได้ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ซึ่งเราก็ส่งไปให้โรงพยาบาลต่างๆดู
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ไปสอบถามดู ซึ่งทางโรงพยาบาลก็โอเคนะคะ หมายถึงว่าชอบแบบว่าใส่สบาย
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพโอเคอะค่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่นวัตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นของไทยเราเกิดขึ้นในช่วงภาวะวิกฤต
ค่ะ ค่ะ
ถึงได้บอกว่าคนไทยเราเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่วิกฤต
อืม
เราไม่เคยยอมแพ้เราจะสามารถสร้างนวัตกรรมของเราขึ้นมาได้เสมอ
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆคนในประเทศเราเป็นคนที่มีคุณภาพอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นรู้สึกเลยนะคะว่าด้วย ด้วยความรู้สึกส่วนตัวว่า
ค่ะ
เอ่อ ไทยเราต้องรอดพ้นไปได้อะค่ะ
ค่ะ แล้วคนไทยเราจะเห็นใครเดือดร้อนไม่ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะเป็นคนไทยด้วยกันน้ำใจเราจะหลั่งไหลออกมาผ่านสิ่งต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าความช่วยเหลือรวมถึงนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยอย่างมากด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์นะ ตอนนี้เนี่ยถือว่ายังเพียงพออยู่ใช่ไหมคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันณจุดนี้
เอ่อพี่ตอนที่พี่ไปประชุมกับกระทรวงนะคะ ก็ทราบว่าทาง ทางกรมการแพทย์นะคะ เขา เขาก็เสนอนะคะว่า อ่า ถ้าเกิดระบาดก็ต้องใช้บุคลากรอะไรเท่าไหร่ยังไงค่ะ ดังนั้นเขามีการวิเคราะห์ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
จึงเชื่อมั่นว่าเพียงพอค่ะ
ค่ะ
รวมทั้งของเราที่ไม่เหมือนของต่างประเทศนะคะ เราก็ยังมีอสมมีสาธารณสุขมีอะไรเป็นเครือข่ายที่ครบวงจรหมด
ค่ะ
ดังนั้นเราสามารถลงไปถึงรากหญ้าได้
ค่ะ
ว่าถ้าคนป่วยน้อย อ่ะ ก็เราก็จะมีกลุ่มที่ไม่ต้องถึงขั้น อ่า หมออะไรพวกนี้มาดูแลอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเห็นเลยว่าระบบสาธารณสุขเราเข้มแข็ง
ค่ะ
รวมถึงในท้องถิ่นด้วยนะคะอสมก็เข้มแข็งมากนะคะก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันไปแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของพวกเราประชาชนด้วย ทีนี้พูดถึงเรื่องของการให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการแพทย์ แน่นอนว่าถ้าเราไม่มีบุคคลเหล่านี้เนี่ย การรักษาก็จะเป็นไปอย่างยากลำบาก เราไม่สามารถที่จะรักษาตัวเราเองได้นะคะ ดังนั้นการที่เราจะดูแลกลับด้วยการเซฟบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะบางท่านที่ปกปิดข้อมูลนะคะ
อืม
ไปตรวจแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าไปในพื้นที่เสี่ยงมา ตรงนี้ท่านรองมีอะไรอยากจะฝากให้เรามีความรับผิดชอบร่วมกันไหมคะ
พี่ก็เลยพอรู้ว่ามีแอปหมอชนะตัวเองก็โหลดเลยเพื่อว่าถ้าต่อไปเนี่ยมีอะไรเขาจะได้แจ้งเตือนมาได้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็ค่อยก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเราไม่ได้กรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรลงไปในนั้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ เอ่อ ร่วมมือกับทางภาครัฐ เพื่อว่าเราก็จะได้จบเหตุการณ์นี้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ แล้วก็ตัวเลขเราก็จะค่อยๆลดลง
ค่ะ
เพราะว่าพอเราเนี่ยจำกัดคนไปแล้วว่า อ่ะ คนนี้มีโอกาสติด แล้วก็สโคปลงไปเรื่อยๆ ต่อไป ถ้าพูดถึงถ้าต่อไปทุกคนไม่มีใครมีเชื้อในตัวแล้วก็ ก็เราก็จะสามารถกลับมาใช้วิถีปกติของเราได้นะ
ค่ะ
ภายใต้ภายใต้ในในช่วงที่ว่าใส่หน้ากาก social distancing แล้วก็ล้างมือนะคะ
ค่ะ
เราก็จะอยู่ดูได้เศรษฐกิจเราก็จะพอไปได้ค่ะ
ค่ะนะคะหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกลังเลในช่วงเวลาแรกที่ได้ยินเรื่องของแอปหมอชนะนี้นะคะแต่อย่างที่ท่านรองบอกไปว่าเราไม่ได้ใส่ข้อมูลส่วนตัวอะไรลงไปเลยแถมแอปหมอชนะเนี่ยก็จะช่วยทำให้ชีวิตเราในช่วงโควิด สิบเก้า นั้นง่ายขึ้นด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ท่านรองฝากเมื่อครู่นี้ท่านรองได้กล่าวถึงเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอยากจะให้โควิดเนี่ยหมดไปจากโลกเราขณะเดียวกันที่ต้องการมากสุดๆอีกอย่างก็คืออยากให้เศรษฐกิจฟื้นแต่สองสิ่งนี้เนี่ยจะไปควบคู่ในเวลาเดียวกันบางทีมันอาจจะยากแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะมาพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่สังเกตดูอย่างพี่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เด็กไปทัศนศึกษาอ่าหรือโรงแรมอาจจะจัดนี่คิดเองนะคะก็จะจัดสัมมนา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำอะไรเอาเงินออกมาหมุนออกมาคนก็จะมีอาชีพ
ค่ะ
มีรายได้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
มันคงอยู่กับไปในโลกนี้ไปอีกอีกอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็เรายังจะต้องเนี่ยนะคะใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะแล้วก็ข้อสองที่บอกนะคะว่าใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อล้างมือแล้วก็ที่สามเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะคะที่เราพบเป็นสาเหตุระบาดนะคะก็คือไปในที่ที่ไม่เหมาะสมมีความแออัดนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนแล้วรวมทั้งเนี่ยนะคะก็เอาโรคระบาดนี้ไปติดคนในครอบครัวซึ่งเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะทำให้มันแพร่กระจายถ้าเราอยู่ในสามอันนี้ได้เนี่ยเชื่อเลยนะคะว่ายอดตัวเลขแต่ละวันติดเชื้อจะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ระบบสาธารณสุขเราก็จะเข้มแข็งมากๆขึ้นไปอีกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะนะตอนนี้ไม่ใช่แค่ลดต้องละเลยนะคะหรือนำไปสู่การเลิกไปยังแหล่งอโคจรต่างๆนะคะก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากเราทุกๆคนนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะท่านรองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมค่ะเภสัชกรหญิงสิริกุลเมธีวีรังสรรค์ค่ะขอบพระคุณท่านรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ามาติดตาม Innovation Focus เจาะนวัตกรรมค่ะ